ครับมาดูเรื่องราวของทีมชาติชุดเล็กกันบ้างนะครับชุด U21 ชุด
ครับ อ่า
U19 แล้วก็ชุด
ครับ
U16 คือตอนนี้เนี่ยเราตัด
อืม
U23 ออกไปเพราะว่าเราจะไม่ใช้ละ
ไม่มีแล้ว ครับ
ก็จะเป็นชุด U21 เนี่ยที่จะไปแข่งเอเชียนเกมแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชก็จะมีการแต่งตั้งไล่ไปเหมือนกัน
อืม ก็เหลือแค่3คน
ใช่เหลือ3คนก็ตอนนี้ได้ลงตัวแล้ว
ก็ไม่พลิกโผ
ไม่พลิกโผไม่พลิกโผ
นะครับเป็นไปตามโผที่มีข่าวลือออกมาก่อนหน้านั้น
คืออาจจะเปลี่ยนไปคนหนึ่ง
ครับเปลี่ยนแค่ชุด
นะครับ
U16
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออ
ก็สำหรับชุด U21 เนี่ยเป็นโค้ชโย่งวรุษศรีมาคะ
ครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วครับโค้ชก้านก็จะเป็นหนึ่งในสตาฟ
ครับ
นะครับก็จะมาช่วยกันทำทีมนะครับในชุด U21 ไปลุย
อือฮึ ตามโผที่ออกมา
เอเชียนเกมใช่นะครับชุด U19 เนี่ยได้โค้ชอิสระศรีทโร
อ่า
นะครับทีมเป็นหนึ่งในสตาฟทีมชุดเล็กอยู่แล้ว
ใช
แล้วก็เคยคุมบุรีรัมย์ชุด
่
U19 อยู่แล้วชุด B ด้วยนะครับ
ครับ คนนี้ก็เป็นไปตามโผที่เคยหลุดออกมา
ใช่ ใช่แล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยชุด U16 เป็นโค้ชธงชัยรุ่งเรืองโรจน์นะครับเป็นโค้ชดาร์ทอดีตไม่ใช่อดีตสิปัจจุบันเนี่ยก็เป็นผู้ฝึกสอนทีม
ครับ อืม
บางกอกกลาสชุดเล็กเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูว่าทั้ง3โค้ชเนี่ยจะสามารถทำงานได้ตอบสนองหรือเปล่า
อืม ครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ไปใช้โค้ชต่างชาติทั้งโซลันยันโควิชและก็โค้ชจากเอโคโนไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็ทำให้
อืม ครับ ครับ ครับ
กลับมาเป็นโค้ชไทยอีกครั้งหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมอยากจะฝากว่าการกลับมาเป็นใช้โค้ชไทยเนี่ยต้องให้เวลาเขาหน่อย
ใช่ใช่
ไม่ใช่จบทัวร์นาเมนต์อะไรแล้วก็มาประเมินผลงานมันไม่ดีเนี่ยเปลี่ยนอีกเนี่ย
อืม
มันก็จะอยู่วังวนเดิม
ก็จะเป็นเหมือนเดิมก็ต้องให้ทุกโค้ชทุกคนต้องใช้เวลาในการทำงานกับเด็กโดยเฉพาะทำงานกับเด็กเนี่ย
อืม ครับ
มันต้องให้เวลาในการสอนในการเฝ้าในการดูแล
อือฮึ ครับ
นะครับซึ่งเนี่ยใน3คนนี้เดี๋ยวก็จะเห็นผลงานโดยเฉพาะโค้ชโย่งเนี่ยก็จะมีเอเชียนเกมรออยู่ส่วนอีก2โค้ชเนี่ยก็จะมีชิงแชมป์เอเชียแล้วก็ชิงแชมป์อาเซียนรออยู่ด้วยนะครั่บซึ่งในทัวร์นาเมนต์ในปีนี้มันอาจจะบอกได้ว่า
อือฮึ ครับชิงแชมป์เอเชีย ใช ครับ
ดีขึ้นหรือแย่ลง
อืมอ่ะก็ติดตามกันครับ
นะครับ